อ่าเราเอาส้มโอมาทำบุญด้วยกันนะคะ
จ้าขออนุโมทนาสาธุนะคะ ได้ทำบุญด้วย
ค่ะ
ร่วมกันค่ะ
เดี๋ยวจะเอาส้มโอไปเซ่นไหว้ตายาย
อืม
ยาย
ยายหมวยเนาะ ยายหมวยแล้วก็ไปศูนย์เด็ก แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าถนนเส้นใหญ่นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายพูดผิด เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านนะครับ
วันนี้ที่วัดมีงานบุญนะคะ
ตรงไปจบอยู่ที่ จุดหมู่บ้านกระดู
งานขึ้นศาลตายายค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกนะครับ
มีของกินเพียบเลย นี่ขนมจีนก็มี
ทุกบ้านกระดู
ของทุกอย่างเลยค่ะ
เลี้ยวซ้ายมาอีกมาเส้นหน้าบ้านพ่อนายก
อาหารมีทุกชนิดเลยค่ะ ผู้คนมากมาย
ช้าๆนิดนึง
งานบุญขึ้นศาลตายายแล้วก็ อัญเชิญพระ พระพุทธ พระนาคปรกค่ะ มาถวายไว้ที่วัดด้วยค่ะ เอาบุญด้วยกันนะคะ คุณพี่ เอาบุญด้วยกันนะคะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ให้ขับรถได้
บอเดอร์บอเดอร์เจ้าเวียน มันวนไปวนมา ต้องไปจากนี่ก่อน
อ๋อเปลี่ยนแผนใช่ไหม โอเคเอาเปลี่ยนได้นั่นแหละเพราะว่ายังไม่ได้ออก
นี่ค่ะ อาหารที่จะขึ้นศาลตายายค่ะ จะมี
ไปทางไหนก็
จะมีส้มโอมีมะพร้าว จ้า อร่อยไหมคะ คุณแม่ อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้าขนมจีนนะจ้า
บ้านแสวง
อร่อยไหมคะ คุณแม่มาจากไหนคะ เอาป้าสวัสดีค่ะ มาจากบ้านสวายนี่ โอ้จ้า ดีใจด้วยนะคะ ได้มาสร้างบุญ จ้าสวัสดีค่ะ วัดใหม่ วัดใหม่
แล้วก็เลี้ยวขวาไปบ้าน
<laughs> คุณแม่นายก สวัสดีค่ะ
เลี้ยวขวา มา
คุณยาย กินน้ำอร่อยไหม สวัสดีค่ะ
ทางบ้านแม่ปัญหา
กินให้อร่อยนะคุณแม่ อ่า มาทำบุญด้วยกันจ้า
บ้าน
แม่
ไปบ้านโคก
พี่ พี่นารีสวัสดีค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
พี่สวัสดีค่ะ
ถ้าจับ จี พี เอส ถูก
นี่เตรียมอัญเชิญแล้วเตรียมสถานที่ไว้ที่วัดสุดวัดใหม่สุทธิมังคลารามค่ะ
เริ่มขบวนได้เลย
วัดใหม่สุทธิมังคลารามค่ะคนสร้างได้แค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูแม่ชีหน่อยนะคะ แม่ชีทำสมาธิค่ะ อันนี้คือวัดใหม่ใครจะอยากทำบุญวัดใหม่ก็เชิญนะคะ ที่วัดใหม่สุทธิมังคลาราม อ่าตำบลไพศาลอำเภอโพนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อันนี้ก็แม่ชีนั่งสมาธินะคะ สวัสดีค่ะแม่ชี แม่ชีนั่งสมาธิค่ะ เดี๋ยวเราไปดูงานแห่ แห่ตายายโตนะคะ เขาเตรียมรถที่จะแห่แล้วค่ะ นี่ค่ะ พระนาคปรกค่ะ พระนาคปรกที่เราจะแห่รอบหมู่บ้านหนองยางค่ะ เราจะแห่รอบหมู่บ้านหนองยางนะคะ กำลังเตรียมเตรียมอยู่ค่ะ นี่มี <coughs> ไก่โต้งอย่างใหญ่เลย ไก่โต้งอย่างใหญ่เลย ตากบจะไปไหนคะ
ไปไหนแล้วครับ ไปแห่
โอ้จะแห่โอ้จะแห่ตายาย
ไปแห่ครับ
แห่เป็ดแห่ไก่เนาะ
โชคดีนะครับโชคดีนะ
ค่ะโชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
บ๊ายบาย ครับ
เดินทางแห่ปลอดภัยนะคะ
จ้าจ้า
ทุกคนมีความสุขนะคะ นี่เขาเตรียมนางรำเตรียมจะไปแห่แล้วค่ะ นางรำจะแห่แล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ